สวัสดีครับอยู่กับผม อยู่กับผม คิวเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox อ่า Tower Tower of Hell ตอนนี้ ใครใครเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อะเฮือ มา ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เสียงมันจะออกดังๆเสียงรถจะดังหน่อยนะครับผมขอโทษด้วย ปากกัว อืม เออคือ ใครที่หัวร้อนนะก็ อย่าหัวร้อนเลย นั่ง ฮึบปากัวก่อนอ้าวปากัวมาผิดทางอีก เจริญ ฮึบ ผมเคยกระโดดชนะมาก่อน เฮ้ยชึบชึบ มันต้องใช้สติด้วยนะสติ อุ้ย เกือบตกอู้อย่าอย่า โอเค เหลืออีกสามนาที ฮึบอุ้ยเกือบตาย ถ้าผมหัวร้อนก็ขอโทษด้วยนะครับ กลัวตายจัง ชึบชึบชึบฮึบฮึบฮึบ ฮึบ อุ้ย โอเคผ่านแล้ว เออเฮือ ถ้าไม่เชื่อว่าผมผ่านนะดูเงินผมดิตั้งสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้ามีเสียงน้องผมกับพ่อผมก็ขอโทษด้วยนะ ตอนที่ผมอยู่ในบ้าน อืม ไม่ <coughs> ถ้ามีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับ ขึ้นก่อน ทำไมมันขึ้นยากเย็น ฮึ ฮึบฮึบ เวลาก็จะหมดแล้ว ฮึบฮึบ ชึบ เกือบตาย โอเคโอเคโอเค ฮึบกระโดด อันนี้วิ่งไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบตาย What God damn it ออกจากหัวร้อนหน่อยนึงนะ อืมเริ่มใหม่ เงินนี้เอามาซื้อนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะซื้ออันไหนดี มีการซื้อบวกเวลา หาก่อน อืม เดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่ซื้อของอะไรสักอย่างให้ดูนะครับ อ่าฮะ เพราะผมน่ะเซียน เซียนแล้ว อุ้ยเกือบตก ดีนะ อย่าให้ อย่าให้สติเสียเปล่า ชิบ โอเค ฮึบ ถ้าอยากให้มี part สองก็ คอมเมนต์เลยครับ ตายอีกแล้ว เดี๋ยวทำไมเบคทำไมมีคนหนึ่งทำไมขึ้นสุดสูงสุดกว่าคนอื่นวะ ดูดิ ดูขวามือนะครับทุกคน ขวามือ ขวาบนนะ จะมีรูปหน้า อ่า หน้าเบคอน กระโดดปลากัว ฮึบ ฮึบ อ้าว ดีนะไม่ตก เกาะ ฮึบ อันนี้มันต้องรอ ฮึบ อันนี้ก็ต้องระวังด้วย เวลาใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ฮึบ เกือบ เฮ้ย ตั้งสติไว้คิว มึงต้องตั้งสติ ชึบ โอเค ผ่านแล้วทุกคน แต่ต้องระวัง ถึงจะผ่านแต่ถ้าร่วงก็คือจบเลย นะ ฮึบเอาแหลก เกือบแล้วเกือบเกือบจะหัวไฟแล้วหัวเป็นไฟ ฮึบ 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 ตอนนี้ผมถึงครึ่งละอืม เหลือห้านาทีเหลือเฟือ อันนี้ทำไมมันมองไม่เห็น เฮ้ย ไม่ เออเล่นมาตั้งนาน จะจบกูทำไมต้องเป็นแบบนี้วะเนี่ย แซดชิบหายเลย แต่ไม่เป็นไร ความพยายาม ทำไมพูดติดขัดวะเนี่ย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ฮึบจึ๊บ โอเคขึ้นได้ละ ฮึบฮึบฮึบ easy I am easy อ่ะ now โอ เอ็ม จี ทำไมแม่งโคตร โอ เอ็ม จี เลย ฮึบ ถึงผมจะไม่แบบ กระโดดไม่เก่งเท่าคนอื่นแต่ว่าผมก็ถือว่าเก่งแล้วนะแค่นี้ ฮึบปีนก่อน ฮึบฮึบ โอเคโอเคโอเคอันนี้มันต้องทำแบบนี้ว่ะ ฮึบ เอาดีนะเกือบเกือบกระโดดแล้วเมื่อกี้ สามสองหนึ่งฮึบ ฮึบฮึบ โอเค รอรอ ฮึบโอเค ฮึบย่า เกือบ ฮ่า ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนผมนะแม่งโคตรหัวร้อนเลย โอเค ปีนบันไดก่อน ถ้ากระโดดพลาดนี่ บอกเลยว่า อันนี้แน่เลยฮึบ กระโดดโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด โอเคโอเคโอเคตั้งสติอุ้ยอุ้ยดีนะมันขยับเกือบตกแล้วเมื่อกี้ อ้าวทำไมไม่มีพื้นอ๋อพื้นใกล้จะมา เดี๋ยวรอก่อนทุกคน ฮึบ โอเคโอเคโอเคฮึบ โอเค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 อ่ะ ไม่ โอ้โห ไม่น่าเลย เล่นแป๊บเล่นอันนี้แม่งก็หัวร้อนจ้ะ ถ้าอยากให้ผมเล่น Roblox map อะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ฮึบฮึบฮึบจึ๊บ โอเค ฮึบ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  ไม่ น่าเลย ไม่น่าเลย